สำหรับใครนะผมที่สงสัยว่าคลอโรฟิลล์ CO เนี่ยชงยากไหมนะครับผมแล้วก็ชงกับน้ำเย็นได้หรือเปล่าใช่ไหมครับผมมาเดี๋ยววันนี้ผมชงให้ดูเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็คือน้ำ 1.5 ลิตรนะครับผมที่เราแช่เย็นเอาไว้ จริงๆ เราไม่ต้องเขย่ามันก็ได้นะครับผมเห็นไหมคลอโรฟิลล์เริ่มละลายลงมาแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าแบบเราเขย่านิดนึงก็ไวขึ้นนี่นะครับผม เขย่าเขย่าเสร็จแล้วครับผม มาดื่มกันเลย สดชื่นมากๆจริงๆเลยนะครับผม ต้องบอกนะครับผมว่าใครต้องการล้างสารพิษสารเคมีลดกลิ่นปากลดกลิ่นตัวนะครับผมและใครที่การดูแลในส่วนของผิวพรรณสามารถดื่มในส่วนของคลอโรฟิลล์ CO กล่องนี้ได้เลยนะครับผม1กล่อง 30 ซอง เราทานวันละ1ซอง ทานได้ 1 เดือนเลยนะครับผมช่วงนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมใครสนใจเดี๋ยวผมจะปักพิกัดเอาไว้ให้อย่าลืมไปจิ้มกันนะครับ